เห็นปะ
เห็น
วันนี้นะคะ จะมาดู มะขาม มะขามเมืองเพชร ของน้องดารินและน้องปอ เอ้ย น้องปลา น้องนายปลานะคะ วันนี้เป็นมะขามกวน ขอแกะดู นิดนึง ว่าจะอร่อยตาม น่าสนใจมาก เดี๋ยวชิม อุ๊ย เปรี้ยวหวานกำลังดี ไม่หวานมากนะคะ ขอบคุณสำหรับ ซินดี้ แล้วก็บุ๋มนะคะ สำหรับ ของฝาก ที่มา เอามาให้เราในวันนี้ ว่าจะเป็นมะขามกวน มะขามแช่อิ่ม มะขามไล่เม็ด และอีกหลายอย่างของ น้องปอปา แล้วก็น้องดาริน ขอบคุณค่ะ รีวิวแค่นี้นะ